นอกจากนี้ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านป่าพ้ออยู่ที่หมู่ที่สามตำบลละไหมอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม Kick off หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยค่ะซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาก็ได้ร่วมกันกับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดยะลานะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน สิบ ขั้นตอนโดยภายในงานก็จะมีการประกาศมาตรการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระจังหวัดยะลาด้วยด้วยการมอบป้ายค่ะเป็นป้ายหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวนสองหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านนำร่องนะคะก็คือหมู่ที่สองบ้านน้ำเย็นและหมู่ที่สามบ้านป่าพ้อค่ะโดยประธานแม่บ้านมหาดไทยนะคะก็มีการสนับสนุนสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในพื้นที่แล้วก็มีการมอบชุดผ้าปูที่นอนรวมไปถึงข้าวสารให้แก่กลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่พร้อมทั้งสนับสนุนอินทผลัมนะคะให้กับผู้นำศาสนาเพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจในห้วงของเดือนรอมฎอนแก่พี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะ